ขอต้อนรับซุปตาของเราเลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ยังไง
ยังไงอ่ะ
หมายเชิญแล้วอ่ะ
คุณแม่บอกเขามาแล้วเขาบอกเขา
พวกเราปล่อยเขามาสิ
เปิดเปิดปากกระสอบเลยเปิดปากกระสอบปล่อยเข้ามาเลย
นี่ไม่ใช่งูเหลือมนะ
มีไหมหายมีไหม
ไม่มีว่ะตั๊ก
เอ๊ะทำไมซุปตายังไม่เห็นมาทีอ่ะ
อ่ะไม่มาก็ไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าที่ให้ เดี๋ยวทำหน้าที่ให้เขาก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ไปหาเดินหาอะไร
อืม
เดินไปหาใคร
หากูนี่แหละ แหมก็เขินเนาะเล่นดนตรีใหญ่ขนาดนั้นนะคุณแม่คนกระเดงแท้ๆแหม
คุณมีอะไรดีคุณมีอะไรเด็ดเล่ามา
คุณแม่ตั้งแต่เราทำรายการด้วยกันมาปีกว่าคุณแม่เห็นหนูป่วยบ้างไหม
เออ
ไม่มีเลยใช่ไหม
แล้วก็ไม่สะเงาะสะแงะด้วยนะเวลามา
ไม่สงบเลย
แต่นางแข็งแรงจริงๆนะยอม
แต่ว่าเห็นไหมคุณแม่นะหนูจะพูดอยู่เสมอเลยนะไฮไฮแข็งแรงไฮแข็งแรง
ยอม
อืม
พูดพูดตลอดเลย
เนี่ยบางทีเราเสร็จรายการเสร็จรายการของเราบางทีอัดหกเจ็ดเทปใช่ไหมแล้วหนูก็ไปวิ่งคอนเสิร์ตต่อ
เรื่องแข็งแรงต้องยอมงาน
แล้วก็กลับมาดูแม่ได้อีกต่ออันนี้สุดยอดมากเลยพี่ไฮทำยังไงอ่ะ
โอ้ ก็คืออย่างที่เห็นกันนะคะชอบออกกำลังกายแล้วกินอาหารให้ครบห้าหมู่คือดูแลตัวเองมาโดย
อืม
อืมอืม
ตลอดอะพอช่วงหลังนะคุณแม่พอทำงานเยอะขึ้นเนี่ยมันเริ่มนอนไม่ค่อยหลับก็เลย search ตาม เฟซบุ๊ก ว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง
อืมอืม
ก็มาเจอตัวนี้ที่ด้านหน้าของเราเนี่ยค่ะ abso
abso คืออะไร
abso เป็นอาหารเสริมที่เขาใช้ ผักและผลไม้พอมาเจอเออน่าสนใจเพราะเขารีวิวเห็นรีวิวกันเยอะแยะหมดเลยแล้วก็เออน่า
แอปโซ
สั่งมากิน
สนใจ
มันมี
ลองดู
เลยสั่งมากิน
แอปโซ มันมี abso หนึ่ง abso สองมันแตกต่างกันไงหมอ
อ่า abso หนึ่งก็คือทานกลางวัน
อืม
day ทานกลางวันตื่นเช้ามาก็เนี่ยหนึ่งซองหนึ่งซองฉีกใส่น้ำเย็นก็ได้ชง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 
ชงชงกับน้ำใช่ไหม
อ๋ออุณหภูมิห้องก็ได้
ใช่อุณหภูมิห้องก็ได้จะดีมากเลยแล้วก็ดื่มแล้วก็มีความรู้สึกมันปริ้งมันพร้อมเออมันพร้อมที่จะทำงานเวลา
สดชื่นเลยใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เออเวลาตื่นเช้ามาเห็นไหมแหกปากมาตลอดเลยเชฟมาก่อนจะ
อ๋อ
ค่ะทุกวันทุกวัน
อ่าแล้ว abso สอง
abso สองคือกลางคืน
อืม
อันนี้สำคัญมากก่อนนอนเนี่ยดื่มแล้วโอ้โหรู้สึกว่า
มันจะช่วยยังไงคนเราถ้าเกิดหลับสนิทนี่มันตื่นมามันสดชื่นนะ
เราพร้อมเลยเราพร้อมที่จะทำงานวันต่อไปเลยมีผักผลไม้กันเนี่ยรายละเอียดมีอย.
เอียดใช่ไหมคะ
เรารู้ว่าผลิตที่ไหนโรงงานเขาได้รับมาตรฐานไหม
อันนี้หนุ่มหนุ่มชื่นชมนะคะหนุ่มชื่นชมตรงที่นำสารสกัดที่เป็นพืชผักผลไม้มารวมไว้ในซองเดียวเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เราใช้ชีวิตกันแบบเร่งรีบการที่เราจะมานั่งทานอาหารครบห้าหมู่ไหมยังต้องถามตัวเองเลยว่าเราเอาเวลาทานทั้งสามมื้อเนี่ยครบหรือเปล่าทีนี้เรามาแยกดีว่าในห้าหมู่นั้นเนี่ยคุณมีผักมีผลไม้พอเพียงพอไหม
อ่าฮะ อืม
เพียงพอไหม
อืม
ใช่ทุก
หนูว่าในแต่ละวันเรากินไม่เพียงพอหรอก
ไม่พอหรอก
แล้วเด็กยุคปัจจุบันกินผักผลไม้มากแค่ไหนจริงๆคนเราต้องพักผ่อนด้วยนะอันนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของว่ากลางคืนสำหรับนอนหลับพักผ่อนที่สบายขึ้น
แม่บางวันลิ้นล็อก อ่า ใช่ค่ะ
เจ๊อะอยากได้
เอ๊ <laughs> อย่าคันนะกันเนี่ยเอาวันนี้
อยากคันอยากคัน
เดี๋ยว
จัด
เอาโปร
เดี๋ยวเดี๋ยว
พิเศษให้เลยดีกว่า
เอาโปร
มันเลือกไม่ได้นะว่าจะไปคันที่ไหนไม่ใช่ว่าเจ๊อยากคันและเจ๊แบบจะไม่มันเลือกไม่ได้เดี๋ยวผิดหวังนะ
ฮะ เออ
ไม่เป็นไรคุณแม่
เขาเป็นคนที่เวลาเขากินอะไรเสร็จเนี่ยเขาจะจะเผื่อแผ่ถึงพวกเราไงวันนั้นเขาก็เลยเอามาให้ชิมหน่อย
เลย เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวเดียวให้ชิมด้วยเออซุปเปอร์สตาร์มาทั้งทีต้องจัดกันเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
นะนะ
แรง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 เลย
แรงๆเลยนะมาครั้งแรกในรายการของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ Abso หนึ่งและ Abso สองของเราหรือว่า Abso Day และ Night ของเรา Day กล่องหนึ่งก็คือสามสิบซองหนึ่งเดือน Night ก็หนึ่งกล่องมีสามสิบซองหนึ่งเดือนเหมือนกันนะคะเป็นหนึ่งชุดหนึ่งชุดเนี่ยนะคะปกติราคา หกพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้เราให้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ โทรเลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามห้าหรือไม่งั้นก็ add มานะคะมี ไลน์ add ข้างหน้าด้วยนะคะ abso Thailand จ้ะเอาอย่างนี้เพื่อจะไม่ให้คุณผู้ชมงงค่ะคุณแม่เราจะเรียกว่า Abso Day และ Abso Night นะคะ
อ่า
อืม
Abso Day เนี่ยถ้าเราชงกับน้ำเย็นนะดื่มตอนเช้านี่มันจะชื่นใจมาก
อร่อยเลยคุณผู้ชม
อร่อยเหมือนน้ำผลไม้เลยคุณขาและ
อือฮึ
Abso Night เนี่ยทานกับน้ำอุณหภูมิปกติ
อืมตอนก่อนนอน
อ๋อ
ง่ายๆ
เนาะ
น้ำอุณหภูมิ
คุณขาใช
ก่อนนอนเนาะ
ห้องหรือ่ว่าจะชงกับน้ำเย็นก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ
แล้วก็หลับสบาย
อ่าใครสนใจโทรมาเลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามห้าหรือ
ดีจังเลยอ่ะ
add ไลน์มาที่มีมี at ข้างหน้านะคะ abso Thailand จ้ะ
จากปกติราคาตั้ง
โอ้
หกพันห้าร้อยเนาะ
หกพันห้าร้อย
ค่ะ
อุ้ยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่ถูกมากนะโปรดีมาก
ถูกมากบอกเลยถูกมากมันน้ำผลไม้เลยแม่ดิฉันชอบมากคุณขา
ไม้ใช่ ใช
อุ้ย
่
อ่ะเดี๋ยวบอกโปรอีกครั้งก็แล้วกันนะคะวันนี้นะคะ Abso หนึ่งกับ Abso สองนะคะหนึ่งชุดนี้ราคาเต็มของเรา หกพันห้าร้อย บาทวันนี้เราขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ได้ไปเลย
ไล่ไปเลย
สองกล่องเลยนะคะ
จ้าโทรมาเลยนะคะหนึ่งสองสามห้าหรือไม่งั้นก็ไลน์
นี่
add มานะคะมี at ข้างหน้าแล้วก็ abso
ไทยแลนด์ค่ะ
Thailand นะจ๊ะที่รัก
ใช่สำหรับนึกว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบ
ทำงานหนักอย่างพวกเรา
ทำงานหนักอยากดูแลสุขภาพอยากเติมอาหารเสริมบางคนที่ขาดผักขาดผลไม้
อืม อือหือ ไม่พอคุณแม่พวกเราทานไม่พอ
จริงๆวิตามินในร่างกายของคนเราจำเป็นที่จะต้องเติมตลอดเรา
อือหือ
มัน
ไม่มีทางรู้ว่ากินนั้นเพียงพอแล้วหรือยัง
สำคัญเนาะ
แล้วตื่นแบบว่าปกติ
เนาะ มันสดชื่นนะเนาะ
ใช่อันนี้เขาเรียกกาแฟกันทั้งวันเลยวันนี้หนูเรียกกาแฟแค่ครั้งเดียวเห็นไหม
เพราะว่า
อันนี้กินแล้วปริ้งเลยตักหัวเราะอะไรทำทำไมนิสัยไม่ดีเออ
ไม่ให้ด้วยเอาคืนเอามาทางนี้เอามาทางนี้
เออไม่ให้ละลมเสียคุณแม่หนูมอบให้คุณแม่เลย
ขอบคุณนะคะ ย้ายที่
โมโห
ย้ายที่ค่ะคุณผู้ชมค่ะอารมณ์เสียเอาฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองตามที่พี่ไฮแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้ก็แนะนำเป็นแอปโซเลยค่ะให้ใช่ไหม
ลมเสีย อืมอืม ให้
วันนี้ขอบคุณเรียกคุณนะคะขอบคุณคุณไฮอาภาพรค่ะ
ค่ะ ซุปเปอร์สตาร์ด้วยซุปเปอร์สตาร์ด้วย
อะไรนะ
ซุปเปอร์สตาร์ด้วย
วันนี้ต้องขอขอบคุณซุปเปอร์สตาร์ของเราค่ะคุณไฮอาภาพร คุณคะ นั่งหัวเราะเขย่าตัวอยู่นั่นแหละคำคมค่ะ
เอาละค่ะคำคมวันนี้นะคะ
มีอะไรจ๊ะ
เป็นหัวหน้าอย่าหลงอำนาจ
อย่าหลงอำนาจ
บ้าอำนาจ
ไม่งั้นจะไปไม่ถึงยโสธร อ้าวคุณแม่หลงอยู่ในอำนาจเจริญไงไปไม่ถึงยโสธร
ขอบคุณมากนะคะ
จ้ะ
เป็นคำคมตุกมาก
ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ